กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับซ่องแม่ น้องน้ำผิงอีกแล้วเนาะโดยวันนี้กำลังสิออกไปเวียกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะโดยเวียกงานออกไปอยู่เสมอ โดยมื้อนี้ก็ก่อนสิออกไป สิแวะหาลานสาวก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยโดยลานสาวแม่น แม่นไผเนาะก็คือทางน้องบิวดี้เนาะเพิ่นโทรมาให้แวะหาเพิ่นว่า โดยหาสิมาฮอดเฮือนบ่ดีเพิ่นไปแล้วบ่ บ่มีคน
คือบ่มีรถเพิ่นเนาะ <laughs> ไปแล้วจะ
โดยไปแล้ว แวะหาน้องอยู่ดีเพิ่นอยู่ห้านเพิ่นว่าลงทุนมันยังเพิ่นลงห้านใหม่บ่มานี่ สิไปอุดหนุนไปซื้อเอ็มร้อยซอยเพิ่นจักขวด
ซื้อ ซื้อเครื่องเข้ามาได้บ่
แม่น
อืม
ไปซื้อเครื่องเข้ามาเมื่อวานนี่บ่เนาะโดยแต่ว่ามื้อนี้ทางสบุญก็บ่ต้องมีหั่น สิแวะไปอุดหนุนเพิ่น จักขวดจักไหล
ในในห้านเพิ่นก็ที่เป็นหลักๆเนี่ยคือปลากระป๋องแน่เนาะ
แม่นถ้าว่านั่นก็
เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นนั่นแหละ
มีเงินพอก็สิซื้อปลากระป๋องซอยเพิ่นเนาะ
แม่นปลากระป๋องบ่าวเตียงทอง
โดย แต่ว่าผู้ผู้คนสิขายเป็นเงินกีบเท่าไหร่แล้วตอนนี้เพราะว่าเงินก็ขึ้นขึ้นลงลงเพิ่นถ้าว่าจ่ายเป็นเงินบาทหันอยู่ในราคาเก่า
อืม
ถ้าถ้าเขาจ่ายเป็นเงินกีบหันเพิ่นสิขึ้นราคาเนาะ
เท่าไรก็เงินบาท
ถ้าเงินบาทแต่ถ้าเงินมันอยู่คงที่หันแก๊สละแปดแสนถ้าว่าเงินช่วงมันขึ้นหัน
เงินเงินบาทนะเพิ่นเพิ่นเป็นเงินบาทเท่าใด
โอ้เงินบาทนะพันหกบ่
พันหกอ๋อยังซ้ำเก่า
โดย แม่นแน่มาหอดแล้ว อ่าตัว
ขึ้นเลยได้นี่เนาะ
ขึ้นมาเลย
ขึ้นไปเล่นน้ำเพิ่นเลยไป
ขึ้นไปน้องบิวดี้ก่อน ก่อนสิออกไปเวียกพ่อแม่พี่น้องเลยแวะหอมแก้มนอนสาวก่อน อืม โอ้มาแล้วมาแล้ว มีอย่างเด้บัตรนี่ ให้เอาสีพ่อชื่อไปช่วยผู้คนได้เนาะ ไป ว้าโต มีอย่างไง เย็นๆอยู่วะนี่ เย็นนะวะเนาะ ฮะ ใคร อ่าสบายดีโดยยังไม่ตู้นอนด้วยเนี่ย มานอนมานอนเบิ่งหัวจัดเครื่องบ่
เบิ่งไปจัดเครื่อง
มาแล้วมาแล้ว โอ้สุจาก่อนลูกสุจาปลาดุงก่อน โอ้มา เอาไปกินบ่ได้กำไรกะ มามึงดูให้แม่ป้าเบิ่งหน่อยลูกมันคือยังอะนะ โดยป้าโตถ้าน้องบิวตี้ไม่ป้ากินนะลูก มาดูไว้ ไม่ป้าซีมึงดูฮะ มาดูฮะ เฮ้ยมียังขายนะห้านเจ้าน่ะใส่น้ำสั่นคือวางโล่งแท้นี่ อ่ามาให้ป้ากินมึงดูฮะ มาดูให้ป้าโอมมึงดูฮะลูกแซ่บบ่เมื่อคืนยังนี่น่ะ บ่ บ่ลูกเอาอยู่ใช้นี่ขนมนี่นะ ฮะอยู่ใช้ใช้ใช้ไปบอกป้าได้ป้าจะให้น้องผิงนี่ใช้ จะเอามาขายเด้อเอามากินนี่ ฮะ กำไรอยู่น้ำนี่เบิดข่อยเบิ่งแล้ว สองคนนี่ <laughs>
ไม่ได้ไปทางไหนเด้กับไร
กำไรอยู่นี่สบายข่อยเบิ่งแล้ว อืม มีเป็งนัว น้ำมัน ไข่อาม่าหรอบ่ แตะเท่าไรไข่นะ <laughs> โอ้มาชิมาอุดหนุนช่วยได้มานี่นะ
สอง สอง นี่แหละนี่นะ สองสองแสนเช้า
สองแสนเช้าหารเมื่อว่ากล้วยขายขวดเท่าไรบาทนี่เป็นไข่แก้เอ็มเท่าไร อืมปลาบ่นี่นะ มีขวดใหญ่บ่สบาย
มีกดใหญ่กับมี
เอาขวดใหญ่ข่อยขวดหนึ่งแน่เอาไว้ก่อน
ป้าต้องสวยรีบมาคนแน่จากนั้นบ่ดีได้เนาะ
เด้ มีมีแก๊สหนึ่ง
ตัวลาวหรือตัวไทย
เอาตัวไทยแล้วอ่ะ
มามารักกันกัน
เออ
มารักกันก่อน
ลูกอม
ไป
อย่าไปด่ากู
เฮ้ย
เห็นอย่างเจ้านั่นเห็นอย่างเจ้านั่น
เออนั่นขวดหนึ่ง พอดีเพิ่นมาเปิดห้านใหม่สิมาอุดหนุนเลยได้บัดนี้นะ
โอ้เฮงๆเลย
เพราะว่าผู้เปิดเพิ่นเปิดมาห้านใหม่นี่เพิ่นสิได้ราคาบ่ถูกสิได้
จะได้ถึงเนี่ยบ่
แม่นสิได้ถูกแน่
เอาตัวนี้ด้วยตัวนี้
อันนี้ต้มยำกุ้งนี่
ไป เอ้า
ใส่ไข่จ้ะนะ
ไหนดูแตงโมหน่อยไหม
อืมเอาไข่แตะหนึ่งเด้อ มัดเป็นอยู่บ่ไหมค่ะ
ยังบ่เป็นแล้ว
จิ้มก่อนนะ รถจะพร้อมนะ
เออ
พี่เอามากองพี่ก็ได้ของข่อยอ่ะ
แซ่บ เออ
ละไอ้ลูกกินบ่
โอ้ไอ้นั่นแหละวันนี้ไอ้
อืม เย็นนะบ่อยมันร่อยนะ
เย็นแล้วว่า
เย็นเย็นจนเก้า
ป้า
เย็นจนกล้าม
ว่าบิวนี่
อืม
เย็นนะตัวได้ที่ให้ลูกกินนะ โอ้
โอ้ยลูกกินได้
โอ้
เนาะ ตัวได้ให้ลูกนะ
น้ำมันน้ำมันขวดหนึ่ง น้ำเป็นนัวถุงหนึ่ง เดี๋ยวจังไงเพิ่นไล่ว่าเพิ่นสิขายขวดเท่าไหร่ให้เอามาก่อน
อุ้ย
ช่วยช่วย
อืม
ยากเนาะเนาะ
โอ้กินน้ำผมก็
ฮะ
มาใหม่ๆยังยากอยู่
แมน
หัวมุนอยู่ใช้น้ำมันก่อน
มันขายบ่ได้
เล่นน้ำมัน <laughs> มีขวดใหญ่บ่
หัวน้อยบ่ นี่
เอาขวดใหญ่ก็ได้ขวดหนึ่ง
บ่ขายเบิ่งไปซื้อนะ
เออว่าให้รอดนั่นใช่
เออบ่
ฮะ
อยากกินน้ำเนี่ย
ขายขายเบิ่ง
บ่ติ
โอ้ยนั่นแหละเอาขวดหนึ่ง มาอุดหนุนซอยห้านบ่อเตียงทองมานี่
เบิ่ง
แล้ว
อุดหนุนพี่น้อง <laughs> อุดหนุนซอยพี่น้องเลยมานี่ เป็นยังไม่ได้ขายเป็นยังไม่ได้ฮู้ราคาเขาเอาสวยอากาศตอนนี้เลย
ขายแล้วนี่ขายบิวตี้แล้วนี่แต่น้อย
อ่า
ไอ้กะติกันในนั่นนั่นแหละน่ะ
อ่า
เอาไปเจ้าตัวนั้นนั่นแหละน่ะ
ขายแล้วขายไปแล้ว
กูเป็นตุเจ้า ตุเจ้า
ฮะ ใช้ใช้ลานนะยังลานนะ
ตอนนี้เห็นจริงดื้อคนเหรอ
แน่นี่
แง่ตื้อเพิ่นว่าชื่อไม้เพิ่นกินน่ะเนาะ
ป้าเลยไอ้นี่นะ
เห็ดใหญ่ไปเลย
ป้าไอ้ขนมลูกอมเลย
อืมเบิ่งไม่ค่าเพิ่นมัดไข่กัน
ได้ลูกกินแล้วแต่มันตัวที่ชม
ไอ้ลุงเลยตัวแรกลุงอ่ะ
เมื่อยน้องพิงเด้อ
ได้ลุงกิน
หวาย
จับเลย ครับ
ไพ่ไพ่เป็นคนไล่เอ็นวาอันบินนี่
ดูประตูประตู
เออประตูมันหาไล่เด้อ
ได้ไหม
เอา เอาไข่แล้วก็มีน้ำมันน้ำปลาเป็นนัว
โอ้คนบ่ทันได้จัดห้านแล้วว่า
บ่เอาค่อยช่วยอากาศช่วงนี้
เพราะว่า
ให้เขาถือแม่น้ำนี่หรอ
เข้ามาตอนนี้พิเศษแล้วเนาะ
พิเศษ มีโปรโมชั่นเด้ชื่อหนึ่งแถมหนึ่งเด้
โอ้โปรแล้วตอนนี้ว่าเปิดห้านใหม่เนาะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่
กระจองว่า
โดยกระจองนี่
กลางไหม
กะ
ตัวใหญ่สุดบ่คือตัวกลาง
เอาเอาตัวใหญ่ได้ก็ได้ เออตัวน้อยเดี๋ยวสบายมันจะเพิ่นเปิดมันจังมันจะบ่เฮีย เปิดเทิดธงเอา มีหรือว่าซิงขายบักพริกนะ
ยังบ่มี
ยังมาทันได้ครบแล้ว
ฮ่า
ได้ซื้อมาจับแจกยังมาทันครบยังถึงซื้ออีก
อืมซิงเอาซิงหน่อยเอาสอง
ไรแก๊สอยู่เดียวนี่จักมันเป็นอะไร
โดยอ่าเพิ่นไล่ใจเย็นๆเนาะ ห่านอ้าวหุ่นมาแล้วมาอุดหนุนบ่
อ่าเท่า
เป็นงอน
อ่า
เป็นมีแต่โข
เดินหาถุงยางป่ะ
เป็นนัวนี่ตามราคาซื้อละทงหนึ่งสิบห้าเนาะอยู่หันค่าทั่วไป แต่ว่าไอ้ลงไล่เบิ่งเงียนว่ามันมันขึ้นราคา
เออ
โดย
มีถุงใช้ได้ถุงเด้อ
หืม
เอาถุงยางซื้อมาแต่คนละมัด
นี่เด้ถุงยางนี่เจ้าซื้อมาขายซื้อมาใส่ของบ่แม่นบ่
บ่มาขายมาขายนั่นบ่ใช่ของ
บ่แกะว่าซะ เอ้ามันก็ต้องใช้น้ำกันบ่แม่นบ่
ว่าจะได้ถุงยางใหญ่ถุงยางแดงนะ
อืม
ถุงยางแดงก็มีนะ
บ่ตัวใดอันพวกไข่พวกมีน่ะบ่ใส่ก็ได้ดอก
ก็ใช้ปิ้งนัวไหม
แต่แต่เป็นนวดน้ำปลาค่ะ
ว่าแล้วเมื่อแรกที่ไหนมันก็ยังบ่ลงตัวอยู่
แม่น ยังบ่ลงโต คุณทางสะทองเพิ่นก็มาอุดหนุนบ่โดย
มาเบิ่งชื่อแล้ว
มาจัดของช่วยเพิ่นบ่
ว่าลองมาเบิ่งชื่อเพิ่นเออที่ใครก็บอกว่า
เออมาชื่ออุดหนุน
สะทองเรียกอย่างนั้นว่าไอ้สปอนเซอร์สปอนเซอร์ให้ข่อยกว่า ไว้
แค่เย็นๆเลยเดี๋ยว
ให้มันเย็นจักปองไว้
ก็ถือหูได้
อะไรกว่า
เอารถเอารถเอารถ
เอาแม่มาทางนี้
เอารถ
มันสีเดียงได้นี่นะ
ช่างกันแล้วว่าเอาอย่างไร
ข่อย
โอ้ยว่าถึงขนาดนี้เนาะ
ถ้าว่าเจ้าบ่นั่นก็อย่าได้อยู่หน้ากล้องเนี่ย
เจอแล้วบอกเลยดิ
สปอนเซอร์ว่า
โดย นั่นดงวินสะทอง แล้วกับ ปลากระป๋องหนึ่งแก๊สด้วยสบาย ปลา ปลากระป๋องหนึ่งแก๊ส โดย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยอได้อยู่บ่ไหมค่ะ
เออเดี๋ยวเช้า
แม่งแน่นอนบุรุบุรุย้อน
ยอมนะมันนุกย้อนกะ โดย
แม่
เฉพาะปลากระป๋องชีฮอดล้าน <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นเงินกีบเท่าไรปลากระป๋อง
เก้าแสน เก้าแสน
อ๋อเก้าแสนทหารเกือบล้านเลย
ตอนตอนนั้นแปดแสนปลายเนาะ
เจ้าของแง่มาก
คุย
หืม
เออคุณคุณเจ้าของ
โอ้ผู้ใดผู้หน้าเพิ่นบ่จักหยังหรอกนะ อืม
อันนั้นลูกน้องนี่
พี่หัวหน้าใหญ่พี่หน้าหัวหน้าใหญ่
ท่านประธาน ขาดทุนก็อยู่นี่กำไรอยู่นี่
แม่น โดยผู้ ทางบ่เตียงมาได้
อันนั้นเลยสมุนคุณแก้เห็นอะไรเจ้าเห็นอะไรเจ้านั่น
ฮะ เกือนอยู่ของน้องบิวคุณทางบ่เตียงสบายดีบ่เตียง มาซื้อช่วงไอ้เพิ่นจัดห้านใหม่เพิ่นจังได้ได้ราคาแบบรถพิเศษแน่นะ
ได้ปูบ่
ได้โปร
ได้โปรข้างเยอะตอนนี้
มาได้ตู้
ฮะ
เท่าไรของเฮานะ
แล้วมันอะไร
เอ้า
ผมยังไม่ได้จ้างค่าขายนี่
เฮกมาเนี่ยเนาะ
เฮกมานี่ได้นี่ปลากระป๋องหนึ่งแก๊สนี่
แบบว่าเราสับสนนะ
อืม เอาอะไร
ไปน้ำมันน้ำมัน
เลย ไข่
ยังไม่คิดอะไรจดไม่ได้ซื้อได้ยังไม่ได้
อืม
แต่ว่า
โดยตอนนี้ให้ทั้งสบายเพิ่นได้อยู่
หมื่นสาม
เก้าแสน
อืม ใช่ลูกเอาวิวไม้ป้าซิมหน่อยกว่า
ฮะ
สามเสี่ยว
บอกอันนี้ได้มันให้ชอบอะไรอะไร
หกร้อยห้าสิบ
อ๋อ
คือยังนั่นนะปุ๋ยบ่
สองพัน
โอ้
เก้าแสนเท่าสองพัน
ฮะ
เก้าแสนสองพัน
รวม
เอ้าสิพ่อนี่ก็ยังเก้าแสนเลย
บ่เฉพาะ
สิพ่อปลากระป๋องยังมาเก้าแสนเลย
แต่ปลาเก้าแสนนั่นเลย
บวกขึ้นออกมาดิ
บ่ปลากระป๋องเนี่ยก็ยังว่าเท่าไหร่ก็แสน
เออ
จักจักจักชิลุ่งหรือชิล่วง
อันนี้อันนี้แหละที่ข่อยอยากเข้ามาตอนนี้นะ
เอาเอาตอนสับสนเลยสิ
แม่น อืมโอ้ให้ ประตูเป็นคนใน ผู้ขี้บัญชี
ไอ้นี่ว่า
โดยโดย
ตอนนี้ก็ ไล่แล้วนี่ไล่
แม่
แยก ต่างหาก
บวก
เออแล้วลายเทื่อละอันอยู่จะเพิ่นไป
ห้าสิบห้า
ฮะ
ห้าสิบห้า
ลง
ปลากระป๋องกันแยกไว้ต่างหากก่อนแล้วจะมาบวกกัน
ห้าสิบห้า
โอ้ย
บวกบ่
เออคิดแต่ตัวอันชน
หมดแล้วบ่
ปลากระป๋องเก้าแสน
นี้
บ่แล้วจังไงจังก็บอกเจ้าไล่ตัวนี้
นั่นบ่ต้องไล่เขาหรอก
ไล่ไล่ไล่ตัวนี้ก่อนนี่
ฮะ
เออ
ลงลงมา
ไล่แต่ที่เป็น
เจ้าไล่จะ
ลง
มันไม่ยกกัน
ย่อย
สองแสนเศร้า
สองแสนเศร้า
เป็นล้านล้านปลายนะ
ล้านล้านหนึ่งแสนเศร้าพัน
เออ
อ๋อ
ต้องกันเช้าตัวนี้
สอง
แม่นว่าสองแสนเก้ากับ
มันใส่เก้าแสน
ล้านล้านเอส
ล้านหนึ่งแสนเก้าพัน
ล้านเอสเก้าพัน
ล้านเอ็ดเนาะ
ขึ้นนะทุกนะโอ้ย
โดย
ไปอันนี้
อืม
เดี๋ยวพานั่งขึ้นนั่น
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนเนาะ
ไปขึ้นรถบ่
เลย
ปลากระป๋อง
อ๋อโดยโดย
โอ้ป้าไม่
ไป
เด้อ
รัว
<laughs> บ่สิมาซื้อปลากระป๋องน้ำเพิ่นเด้อได้ได้เห็นเครื่องที่ว่าเฮาสิซื้อได้ได้อุดหนุนน้ำนี่อยู่นี่เด้อว่ะ
เนาะ
โดยอาสะทอง หาแน่เจ้าวันนี้หาเงินให้เพิ่นก่อน
สิว่า
ลงมานั่งลงไหมลงไหม
เป็นเท่าไหร่ก็ตุ
น่ะ
ล้านเอส
สามพัน
ล้านหนึ่งแสนเก้าพันบ่
โอ้
นี่คนมาอุดหนุนใหม่แล้วว่าท่านได้จัดคนอุดหนุนรถ
อาสบาย บ่เจ้าได้เป็นคนนับเนาะ
ไม่สิไล่เขาไปขายก็ทันจังไง
ลงมาลงมา
เลย
ลงมา ห้อนนะลงมา
หอดแล้วเลย
นับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าพัน
นับนับเงินเพิ่นก็ยังย่าน
แน่
นับเบิ่งแม่หอนบ่ล้านนะ
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ไปเราบ่ได้ให้ได้ติแม่น
มึงเมื่อเมื่อแกเอาลมใหญ่กูได้มา
ชื่อซิงหน่อยมาให้เด้อ
ฮะ
ซิงหน่อยมาติดกิ่ง
เป็นติ๊กติ๊ก
อืม
ไฟ
นี่เด้อไปเลยเด้อเด้อ
เอาวันนี้เดี๋ยวมาจ่ายค่าขนมให้
เออ
เอาไป บ่มีมันมันจะมีทอนอยู่ว่าเป็นแสน
ดีโชคดี
มีตู้มีทอนเปล่า
ยังของพันนี่ตัวนี้
ทอนแปดสิบ
ตอนเป็ดซิ
ลงมาหน่อยได้นี่
โดย ไม่ค่ะ
ไอ้ค่ะ ทอนทอนหาซิก็ได้เดี๋ยวจะเอาสปอนเซอร์
ทอนหาสิบ
เออลืมสปอนเซอร์ครับมัน
เดี๋ยว
เอ้ยสปอนเซอร์จะทอนว่าเนี่ย
ไปสิจ่ายดอก โอ้ยมันทอน แต่จะทอนคนที่เรียก
กินหลายวันนั่น เฮ้ย
ครบอยู่บ่
โดยครบพอดีเนาะแล้วแต่เงินทอนมา
นาง
โอ้ย
แปดสิบร้อยแล้วต้องขอบคุณขอบคุณทางสบุญได้กับผู้ใหญ่ใจดีก็ทุกคนเนาะมาสนับสนุนปลากระป๋องบ่อเตียงทองเนาะแล้วก็
โดย แม่นพอดีมาเห็นแหละพอดีมันกำลังจัดเครื่องจัดของเห็นปิ๊กนัวน้ำปลาที่ว่าเพิ่นให้ซื้อ
กำลังแงะเครื่องมึงอยู่ว่าแต่ละอย่างมันราคาเท่าไหร่นะ
พอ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 
มาทอดหาซิ
พอเมื่อยแล้ว
เออทอดหาซิก็ได้ที่เดือให้น้องน้องน้องบิวกินขนม
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
อ่าเอ้ยลำนี่ก็ได้นี่เอ้ยลำ
เอ้ยดำกินขนมก็น้องบิวเด้อ
กินปลาร้าแล้ว
เออขอบใจไปไหมขอบใจไหม
ตายแล้วก็ตัดเนาะ
โดยโดย
ขอบใจไปได้ไหม
โอ้ยปอดจะตื้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจด้วยอ่ะ ยังเดือเท่าไรยังเดือไอ้ ยังเดือสามสิบพัน
ยังเหลือ สิบพัน
ได้กินขนมกับน้องเด้ออย่ากินลายเด้อแค่เหียนได้
โดย เออเออนะ
โดยโดยผู้
โอ้เอาไหม
โดยกะเรียบร้อยบัดนี้จะได้ไปป้าได้บัดนี้นะ โดยโดย
เออ
โดยมามันมาเฮงๆนะตู้เด้อ
ด้วย
โดย
ให้มันครั้งแรกก็ล้านหนึ่งเลย
ล้านเลย
คัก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 
โดยดักล้านขึ้นเนาะ
โดย
โดยโดย
สิบคนสิบล้านได้เนาะ
<laughs> ป้าสาวจะได้ผู้ใหญ่เพิ่น
คนพอหรอก
แมนเอามือละสิบคนพอ บ่ต้องเอาลาย ถ้ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากซื้อซอยอยากซื้อซอยทั้งเบาเตียงเพิ่นกำลังจัดหานใหม่อยากซื้อแบบว่าให้ทั้งสบุญกับทีมงานซื้อไปแจกคนแจกหยังเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังลงมีเป็งนัวหมักพริกผักเทียม
แม่น
ว่าสิซื้อหมักพริกซอยเพิ่นว่าเพิ่นบ่จักคุ้มขายยังบ่มีสิ่ง
พอได้ พอได้นะนั่นแหละพี่น้องไงพอได้ ซื้อนมพี่น้องอยู่ดิ
แมน
แล้วก็กับยาเท่าแม่นี่แหละเนาะ
<laughs> กำไรดิกำไรในทุนเยอะหมด
กำไรไหนเพิ่นเอาเลยนะ
โดยโดย ไปจะไปป้าเด้อวันนี้เด้อสบายดีว่ากูคนเด้อไปเด้อสะท้องเด้อขอบใจเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ยบ่เท่านั้นเพิ่นนะโดยโดยปะ โดยกะโอเคเว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญกะแวะมาซื้อเครื่องซอยทั้งบ่เตียงเพิ่นมาซื้อปลากระป๋องทางอ้ายใจดีเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้ให้ซื้อไปให้ทาง น้องน้อยเนาะอยู่โดยที่เป็นเคสใหม่เพื่อนพี่น้องไอ้สบุญก็ยังบ่เคยไปจ้าเทื่อ สิไปครั้งแรกครั้งนั้นบ่กันพ่อแม่พี่น้องเลยโดย ป้าบัดนี้ถ้ามีผู้ใหญ่ท่านใดอยากซื้อซอยทั้งบ่เตียงเนาะห้านเพิ่นกำลังเปิดใหม่อยากมาอุดหนุนซอยพ่อแม่พี่น้องเลยก็สามารถ มาซื้อซอยเพิ่นได้เนาะโดย แต่สำหรับคลิปนี้ทางสบุสบุญก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยต้องขอบคุญขอบคุณทั้งยาอ้ายใจะดีหลายๆเด้อที่ได้วางใจให้ทั้งน้องเนาะเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เพื่อนพี่น้องเลยโดยเพื่อนได้ไปครับไปส้มน้ำกันอยู่บ้านของน้องสาวเพื่อนเนาะโดยป้าสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญก็จะได้ไปแล้วขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี สวัสดี เอฟ ซี วัสุสุคนที่หักเพลงซ่องแม่น้องน้ำผิงเนี่ยกดติดตามบ่ขามโฆษณาเนาะโดย